อ่ะวันนี้เรากลับมาเจอกันใน map Sol's RNG นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเวอร์ชั่น รีบเล่นก่อนโดนลบ ครับผม <laughs> ตรงนี้คือ Sigma Shop ชื่อร้านมันชื่อนี้เลยเนี่ย นี่คือเวอร์ชันรีบเล่นเพราะว่าน่าจะถูกลบเร็วๆนี้แน่นอนเป็นเวอร์ชั่นที่เอาของเขามานะฮะแต่ว่าเป็นการเพิ่มโชคแบบ infinite นะครับคือผมเล่นเกม Sol's RNG เนี่ยใช้ Account สำรองเล่นไป10กว่า Account นะฮะเปิดมาหลายวันเลยนะครับผมยังไม่ได้เจอแบบอันที่หายากๆมากๆเลยอ่ะผมอยากเห็นความสวยของออร่าโดยเฉพาะ Archangel นะครับเลย <laughs> ขอลองเข้ามาเล่นดูหน่อยอยากเห็นอยากรู้ว่าในเวอร์ชันนี้ผมจะสามารถเปิดได้หรือเปล่ามันเป็นเวอร์ชันที่แบบเพิ่มโชคแบบไม่มีจำกัดนะครับอ่ะลอง roll ดู ฮะ Uncommon <laughs> อ๋อ ไปทำ obby ก่อนเพิ่มโชค30ล้านคือเกมปกติคือมันยากมาก แทบไม่มีหวัง30ล้านโชคไหน โอ้ โอ้แฉก6แฉกเลยเหรอ อะไรอันนี้ โอ้ Unbound อันนี้เคยได้แล้ว Bounded Unbound นะฮะมันต้องลอยด้วยสิทำไมไม่ลอยอ่ะ1ใน2ล้านเพิ่มโชค30ล้านแล้วของในร้านอันนี้ล่ะมีไหมถุงมือ ร้านอ๋อร้านคุยไม่ได้ครับ <laughs> ร้านไม่มีให้กด สีนี้ Archangel หรือเปล่า อันนี้น่าจะหายาก Undefine โอ้อันนี้ก็มีแล้ว1ในเท่าไหร่1ใน1ล้านหาไม่ยากอันนี้ Bounded <laughs> นี่ขนาดเกม มันต้องดึงอย่างนี้มันต้องมีเส้นด้วยสิ แสดงว่าเอามาไม่หมดใช่ไหม ร้าวมาสีม่วงอันนี้คือ Twilight 6ล้าน มีแล้วอันนี้มีแล้ว มีหมดแล้วอะ วัวชั่วก็มีแล้ว มีหมดแล้วครับเฮ้ย ปรับใหม่เหรอไม่เหมือนที่เราเคยเจอปกติจะเป็นสามเหลี่ยมส่องลงมาอันนี้ เหมือนปรับใหม่ อันนี้สวยขึ้นคือออร่าอันเดิมๆเนี่ยบางอันก็มีการปรับไปเรื่อยๆนะฮะปรับเปลี่ยนให้สวยขึ้นเป็น rework Arcane ก็มีแล้ว มีหมดแล้ว เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างเงี้ย Arcane ต้องยืนเท่ๆสิ มันจะได้ไหมเนี่ย Archangel ทำไมวนอยู่แต่อันเดิมๆ Arcane ครับ โอ้โอ้สีทองสีทอง Archangel ไหมสีนี้ Archangel ไหม Archangel สุด <laughs> 1ใน4ล้านอันนี้ไม่เคยเห็นโอ้ ถือสายฟ้า1ใน4ล้าน5อันนี้น่าจะมาใหม่ Astral 1ใน1,336,000อันนี้ไม่เคยเห็น อ๋อเป็นเหมือนวงแหวนฮะ วงแหวนดวงดาว แล้วก็มีมงกุฎที่เป็นวงแหวนเหมือนกัน1ใน1ล้านก็ยังหลักล้านอยู่นะฮะ10ล้านไม่มาเลย อะไรกันเนี่ยสีแดง สีแดงออกทองทองส้มๆเฮดิส1ใน 6,666,616เฮ้ยนี่สวยนี่สวย มีโซ่ตรึงที่ตัวนะครับ ตรึงเอาไว้ในมือถือหัวกะโหลกไว้อยู่ ยังหลักล้านอยู่ สีฟ้าอีกแล้ว Arcane ครับผม <laughs> ดวง คูณ2โชค สีฟ้าอีกแล้ว วนอยู่ 2-3 อันเนี่ย Virtual อ่ะครับผม250 ล้าน500 ล้าน1,000 ล้าน คนอื่นเขาก็ได้กันนะ นี่ขนาด map เพิ่มโชคนะครับ ดวงผมยังเป็นอย่างเงี้ย เพิ่มโชคยังไงเนี่ย อันนี้อะไร น่าจะ Unbound Sailor เป็นเรือ เอ้ยทำไม12 ล้านอ่ะ อันนี้มีแล้ว มันแค่4 ล้านหรือ6 ล้านจะไม่ได้อันนี้ ทำไม12 ล้าน โอ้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 อันนี้อะไร อันนี้อะไร อันนี้ต้องหายากกว่าเดิมแน่นอน โอ้โหแอนิเมชัน Bloodlust 1ใน300 ล้านโหอันนี้เท่ อันนี้เท่ คล้ายๆบาวเด็ด แต่ดูเท่กว่าเยอะ โอเค auto skip ได้ แล้วปิดอันนี้ได้ไหม ปิดแอนิเมชันอันที่เราไม่ต้องการ เอา50 ล้านดีกว่า 50 ล้าน ข้าม cutscene ไปเลย มันช้ามากโพไซดอนข้ามไปเลยครับ อยากเห็น Archangel อ่ะ Chromatic อันนี้คืออันคลาสสิกเลยนะ อันที่แบบคนชอบมาก Chromatic เอ๊ะ ทำไมไม่หมุนนะ มันต้องแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่ใช่เหรอ อ๋อต้องเดินหรือเปล่า ไม่ใช่ มันต้องหมุนไม่ใช่เหรอ หรือว่ามาไม่ครบ มันไม่น่าจะดูแบบโล่งๆอย่างนี้นะ น่าจะมาไม่ครบ <laughs> โอเค ตรงนู้นใครเนี่ย ทีนี้คือ50 ล้านขึ้นไปนะฮะ จะมีแอนิเมชันในการเปิด แล้วก็ที่เหลือก็ลบอันที่เคยได้แล้ว4 ล้าน 5 ล้าน 15 ล้าน Arcane Legacy โอ้อันใหม่เหรอ Arcane Legacy ฮะ อ๋อ เป็น mutate 1ใน15 ล้านครับ อันนี้น่าจะลอยหรือเปล่า มันดูโล่งๆอีกแล้วอ่ะ ผมว่ามาไม่ครบอีกแน่เลย ไม่เห็นได้เลยเลยครับ <laughs> ไม่เห็นได้เลยอ่ะ แสงเต็มจอนี่คือแบบเปิดได้อันหายากๆนะฮะ แต่ว่าเราลบไป โหนี่คือแบบหลัก โอ้โอ้โอ้อะไร อันนี้อะไร อันนี้อะไร หลัก50 ล้านขึ้นไปแน่นอนฮะ ถึง100 ล้านไหม เออเป็นนาฬิกา โอเวอร์เจอร์1ใน150 ล้าน จะข้ามไหมไม่ข้ามครับ ใส่มาเลย ครับผม โอ้เป็นนาฬิกา โอเวอร์เจอร์1ใน150 ล้าน อ่าฮะ อ่าฮะ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ อันที่ยังไม่ได้ Sailor เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง Dutchman Flying Dutchman อ๋อ โอเค เรือ Flying Dutchman เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งฮะ ของที่เป็นเรือครับ โอ้โห แสงเต็มไปหมดเลย <laughs> ต้องลบบ้างแล้ว Arcane ลบไป โพไซดอนลบไป Twilight เฮ้ยมาได้ยังไงอ๋อ mutate เป็นเหมือนดอกบัว เป็นลายเส้น1ใน60ล้าน มันสูงกว่า50ล้านขึ้นไปนะครับผมตั้งเอาไว้ มีมงกุฎด้วย Impeach 200 ล้าน โอ้อันนี้เคยเห็นนี่เคยเห็น อันนี้สวยฮะ1ใน200ล้าน ปวดหัวด้วย อยู่ในเกมปกติน่าจะไม่มีโอกาสได้ครับพวกหลักร้อยล้านเนี่ยยากมากๆ ได้เห็นออร่า มาอีกครับมาอีกครับ อันนี้คือ อยากได้ Archangel ฮะโอ้อันเดิม Overture ข้ามไปเลยข้ามไปเลย Mutate Dark Arcane Dark Arcane ยังไม่เคยเจอครับ เป็นยังไง โอ้30 ล้าน โอ้นี่ก็สวยนี่ก็สวย Arcane Dark ยังปวดหัวไม่หายฮะเล่นจนปวดหัวโอ้ข้างล่างนี่คือไม่ได้เลยครับ ในโซนนี้คือไม่มาเลยฮะโอ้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 กำลังพูดถึง Archangel นายใช่ไหมนายใช่ไหม นายหรือเปล่า โอ้โอ้ ซิมโฟนี <laughs> 1ใน175 ล้าน อันนี้น่าจะ bug แอนิเมชัน คือน่าจะเป็นท่าสีไวโอลินแต่ว่า bug อาการเจ็บหัวนะฮะ อันนี้ไม่เคยเห็นครับ มาแปลกมาแปลก อะไรเนี่ย จุดจุดจุดคืออะไรอะ จุดจุดจุดคือ อ๋อ Monarch unobtainable ไม่สามารถเก็บได้อีก โอ้ทำไมมัน <laughs> ดูลกอย่างนี้ unobtainable ไม่สามารถเก็บได้แล้วนะฮะอันนี้1ใน750 ล้านครับโอ้โหมันดูรกมากเลย <laughs> ขอเปลี่ยนเป็น Archangel แทนได้ไหม มันคืออันนี้ครับอันล่างสุดเลยฮะ แล้ว Archangel ก็น่าจะมาได้ใช่ไหมถ้าแบบนี้ อ่ะเล่นจนปวดหัวแล้วแสงเต็มไปหมดเลยฮะตอนนี้นี่คือแบบเปิดอันหายากๆนะแสงมันซ้อนทับกันแต่ลบทิ้งหมดเลย โอเคได้มาประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ